Monsterfon นะคะ หรือฝนทัตชญานะคะ เป็นครีเอทีฟที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ถึงเรื่อง mental health อะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนมันป่วยด้วยเรื่องเกี่ยวกับพวก mental health อะง่ายจัง อย่างตัวเราเองอะเรามีความรู้สึกว่าเราอารมณ์ขึ้นลงแบบโกรธง่ายจัง รวมทั้งเพื่อนเพื่อนเราหลาย ๆ คนที่อยู่ๆก็เป็นโรคซึมเศร้า อยู่ๆก็เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ที่มันเกี่ยวกับพวก mental health อะไรเงี้ยคนทั่วไปก็ยังมีความรู้สึกว่ามึงเป็นบ้าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้โอเคมันก็ educate มากขึ้นแล้วแหละที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแล้วมันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคนเข้าใจปัญหาสุขภาพจิตแบบเข้าใจจริง ๆ นะว่ามันคืออะไร แล้วมันมีองค์กรมารองรับ หรือมันมีอยู่แล้ว แล้วมันทำให้ถูกพูดแบบที่ไม่ต้องไปจัดใครแล้วว่ามันน่าจะทำให้ทุกคนแบบอยากปรึกษาอยากไปหา Monsterfon stand for Mental Health Awareness ค่ะ